พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้นะเรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า YouTube Life นะทุกคน เฮ้
เย้
เออ
จะพาทุกคนมาดูว่าการเป็นยูทูบเบอร์นั้นมันเป็นยังไงนะครับวิธีการเป็นนั้นมันเป็นยากไหม
นี่เป็นการสอนยูทูบเบอร์หน้าใหม่ไปในตัวเลยสินะเนี่ย
ใช่แต่บอกแล้วว่าในเกมเนี่ยมันจะง่ายกว่าของจริงอะของจริงยากกว่าเยอะโดยที่ยูทูบเบอร์ที่เราเป็นในเกมนี้ก็คือจะเป็นสายเกมนะครับผมก็คือเล่นเกมแล้วก็อ่านเหมือนพวกเราเนี่ยแหละนะ
เออเฮ้
โอ้โฮ
ย
ขั้นตอนแรกที่จะอัดคลิปเลยนะก็คือเราจะต้องมีไมค์ไปเราไปซื้อไมค์กันเลยดีกว่าไปนี่นี่คือร้านค้าที่สามารถซื้อของได้นะ
โอ้โฮ
อ๋อ
ร้านสำหรับ Gamer โดยเฉพาะ
เออในนี้ก็จะมีพวกแบบคอมแล้วก็มีหน้าจอคอมมีเมาส์มีคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้มาเรามาซื้อไมค์กันเถอะขั้นแรกคือเราต้องมีไมค์นี่ไมค์นี้ราคาห้าร้อยบาทนะแต่จริงๆก็จะมีไมค์ฟรีด้วยแล้วดูไมค์ฟรีสิโอ้โหดู
<chuckles>
พูดไปคงเสียงจะแบบว่าแผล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 แบบนี้แน่เลยมามาซื้อเลยนี่ซื้อไปเลยราคาห้าร้อยทุกคนครับนี่เงินเหลือห้าสิบบาทนะ
โอ้โห ซื้อใหม่ตัวเดียวจนเลยทีเดียวเชียว
เออแต่ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ก็คือเราจะไม่ได้เจอหน้ากันนะเวลาเราอยู่ในบ้านคือเราไม่สามารถไปหากันได้ไง
เออ
<chuckles>
เอาเป็นว่าพวกเราก็แยกย้ายไปทำคลิปแล้วก็ไปทำให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นแล้วก็ไปทำให้ตัวเองรวยกันเถอะ
โอ้โฮได้เลย
อ่า
ไป
ได้แล้วบ้านเราอยู่ไหนนี่
นี่บ้านเราอยู่นี่ตึกนี้
โอ้โห
โดยที่ status ตัวเราทุกคนครับก็จะมีนี่หลอดหิวหลอดพลังงานแล้วก็มีหลอดความสุขนะเราควรที่จะเพิ่มหลอดพวกนี้ให้มันเต็มๆก่อนที่เราจะอัดคลิปนะทุกคนครับเพื่อเป็นการให้คลิปเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุด
ใช่เลย
มาเรามาเพิ่มพลังงานก่อนดีกว่าก็นอนตรงนี้ทุกคนครับนี่หลอดเพิ่มพลังงานก็จะเพิ่มขึ้นนะโอ้โหนอนตาไม่หลับด้วย
โอ้โห
เฮ้ย นอนตาเหลือก
พอหลอดเต็มแล้วทุกคนครับเราก็มาเพิ่มความสุขด้วยเครื่องเกมนี้อ่า ให้มันเต็มเต็มคลิปจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้าเกิดไม่มีความสุขก็จะอัดคลิปไม่สนุกนะ
ใช่
แล้วก็ต้องกินด้วยอ่ากินอะไรดีตอนนี้คือมีตังค์เลยห้าสิบ
กินประหยัดประหยัดนะจะเกิบเดี๋ยวหมดนะเงินน่ะ
กินน้ำเปล่าก็ได้ไงเออโอเคเรียบร้อย
ส่วนฉันขอกินนมแล้วกัน
มาแล้วเราก็มาเริ่มอัดคลิปได้เลยทุกคนครับเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะนี่คือยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยก็มีคอมเมนต์ด่าแล้วเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
คนแรกบอกว่าถูกเอาชนะแล้วก็อันนี้อะไร noob โอ้โหโดนด่า noob ด้วย
โอ้ย
วิดีโอนี้มันแย่มากเดี๋ยวยังไม่ได้ทำสคริปต์เลยแต่อย่างน้อยก็มีคอมเมนต์ดีนะนี่คุณคือที่สุดโอ้ย
โอ้โฮ
โอ้ย
ชื่นใจโอเคเขาให้เราลบคอมเมนต์ที่ไม่ดีออกนะทุกคนครับตรงนี้เอาล่ะเรามาเริ่มอัดคลิปเลยที่เกมแรกนี่ก็จะมีเกมเดียวนะนี่คือพอมี หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามก็จะมีเกมนี้ใหม่มามี ห้าหมื่น ก็จะมีเกมใหม่มาอะไรประมาณนี้
แล้วเกมที่เราเล่นนี่คือเกมอะไรเนี่ยจะเกิบ
มันเขียนว่า The Murderer สองอ่ะลองเข้าไปเล่นดูซิเตรียมตัวอัดวิดีโอได้เลยทุกคนครับอัดพร้อมกันเลยนะพวกเราสามคนนี่
โอ้โฮ
โอเค
ได้เลย
มาการอัดวิดีโอเป็นไงดูซิอ้อ อ๋อเขาให้เรากดแบบนี้
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยปุ่มเต็มไปหมดเลย
อ๋อ คือต้องกดให้โดนตัวที่มันขึ้นมาและนี่ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราอัดคลิปเสร็จแล้วเราต้องตัดวิดีโอนะ
โอ้โฮ
ต้องกดให้มันตรงขอบสีฟ้าสินะเนี่ย
ใช่การตัดคลิปในเกมนี้ก็ประมาณนี้นะเจ็บให้มันตรงมากที่สุดนะทุกคนครับนี่เป๊บโอเค
โอ๊ย ทำไมกดยากจังเลย้นี่
เอ ย
อ่ะเรียบร้อย
ของฉันกดเรียบร้อยแล้วของฉันตรงมากเลยเว้ย
เป็นการตัดคลิปที่ง่ายที่สุดแต่บอกเลยว่าชีวิตจริงไม่ง่ายแบบนี้
เฮ้ย
ชีวิตจริงนี่สุดแสนจะทรมานที่สุดแล้วขั้นตอนนี้เอาล่ะพอเราตัดเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเผยแพร่ได้เลยทุกคนครับนี่เผยแพร่คลิปของพวกเราไปเลยนะโอ้โหเร็วมากดูสิโอ้โห
โอ้โหลดไวมาก
โอ้ย นี่เน็ตเราแรงหรือว่าคลิปมันสั้นกันแน่เนี่ย
ไม่รู้แต่มันเร็วสุดๆไปเลยนะ
อืม
อัพโหลดไปแล้วมาดูซิว่ามีคนดูเท่าไหร่ของฉันมีคนดูไอ้หมื่นคนเลยคนดูอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันมีสามหมื่นสี่พันคนดู
โอ๊ย
โอ้ยฉันมีแค่สี่พัน
แม่โอ้ยคลิปนายคุณภาพต่ำมากแล้วเอเลี่ยนมีเท่าไหร่ยอดวิวเมื่อกี้
ฉันมีแค่สองพันห้า
เว้ย
เฮ้
เฮ้
เฮ
ย
้
ทำไมคลิปพวกนายมันแบบว่าคุณภาพต่ำจังเลยเนี่ยฉันดังสุดแล้วเนี่ยตอนนี้นี่แหละการเล่นประมาณนี้นะทุกคนครับก็คืออัดคลิปเก็บเงินเอาเงินไปซื้อของใหม่อุปกรณ์ใหม่แล้วก็มาอัดคลิปใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆเก็บยอดผู้ติดตามอะไรประมาณนี้ความหิวเจ็ดสิบแปดก็ยังอัดคลิปได้อยู่นะมาเริ่มอัดคลิปเลยเกมเดิมนี่ part สองอัดไปตัวอะไรขึ้นมาบ้าง F J D G โอเคกดไป มาแล้วก็มาตัดคลิปกันเลยจิ๊บ เจ็บ เจ็บ เรียบร้อยตัดคลิปเสร็จแล้วอัปโหลดได้เลยนะ นี่เก็บเงินต่อไปตอนนี้มีเงินอยู่ สองพัน ซื้อคอมใหม่ดีกว่านะ
สองพันพอแล้วเจ้ากบ
นี่พออยู่เนี่ยมีคอมนี่พันหนึ่งซื้อเลย
พอสิ เออ
นี่คอมพันหนึ่งแล้วก็เหลือพันกว่าซื้อหน้าจอใหม่ด้วย โอเคเพื่อคุณภาพที่ดีขึ้นของคลิปวิดีโอเราแล้วก็เดี๋ยวซื้อเมาส์ด้วย
อะจือ
โอเค
ไอ้คลิปคราวนี้จะทำได้กี่ล้านยอดวิวกันนะ
ว้ายเอาล่ะทุกคนครับจะเตรียมอัดคลิปต่อนะต้องมาเพิ่มหลอดอาหารให้มันเต็มๆนะครับผมโอเคประมาณนี้ก่อนละกันเงินน้อยอยู่แล้วก็มาอัดคลิปต่อเลยนะทำไปเรื่อยๆ K A D H ตัดคลิปเสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่านะผู้ติดตามใครจะเยอะกว่านะโอเคป่ะ
โอเค
ได้เลย
มา
เฮ้ยเจ้ากบฉันว่าพวกเราออกมาเจอกันหน่อยก็ดีนะ
ปึ๊บ
<chuckles> เดี๋ยวพวกเราจะลืมหน้ากันซะก่อน
เฮ้ยแป๊บนึงดิขอทำงานหาเงินก่อนเงินนี่สำคัญที่สุด
เออ
เฮ้ยมันสำคัญกว่าเพื่อนอย่างพวกฉันใช่ไหมเนี่ย
โอ้แต่เจอเพื่อนไม่มีตังค์จะเอาไหมล่ะตอนนี้พวกนายมียอดติดตามเท่าไหร่แล้ว
นั่นสิ
เออฉันมีอยู่สองพันหกเว้ย
อะไรทำไมแค่นั้นไงพวกนายได้ทำคลิปบ้างกันหรือเปล่าเนี่ย
ฉันก็ยังเท่าเดิม ฉันไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยช่วงนี้
เอาแล้วนายทำอะไร
เล่นเกม
โอ้ย
โอ้โห
ขยันทำคลิปบ้างสิหาเงินโอ้ตอนนี้มีคอมเมนต์ไม่ดีอยู่สามอันยกเลิกการสมัครวิดีโอมันแย่มาก
ไง
โอ้โฮ
โอ้ย
แล้วก็คอมเมนต์สีเขียวนี่โหมีคนขำคลิปฉันด้วยว่ะเขาห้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 ามาว่ะโหย
โอ้โฮ สงสัยชอบใจสินะเนี่ย
เออคลิปฉันต้องสนุกอย่างแน่นอนมาเอ้ยเดี๋ยวฉันมีคลิปให้อ่านใหม่แล้วเป็นเกมใหม่
เออ
เฮ้ย เร็วจังเลยเจ้ากบ
เฮ้ย
เป็นเกมปล้นธนาคารใช่ไหมนี่ อ่า
เฮ้ยฉันจะไม่มีตังค์แล้วนี่ตอนนี้เฮ้ย
นายก็ทำงานสิทำคลิปวิดีโอ
นั่นสิเอเลี่ยน
อืม
นี่พวกนายมาดูนี่ตรงนี้จะมีโทรศัพท์ให้เราด้วยนะเราสามารถซื้อโทรศัพท์ได้เว้ย
เฮ้
โอ้โฮ
ย
แต่โทรศัพท์ตรงนี้ไม่ได้ใช้เงินซื้อนะเขาจะใช้เป็นยอด subscribe ซื้อนั่นเองนะดูซิถ้าพวกนายมียอด subscribe ตามนี้ก็จะได้มือถือตามนี้นะเอาเป็นว่าเราต้องทำให้ยอด sub ถึง ห้าหมื่น เพื่อเอาโทรศัพท์อันนี้โอ้โหโนเกียด้วยนะถึกทนแล้วประเด็นคือโทรศัพท์นี่มันถ่ายวิดีโอได้เหรอนี่
ฉันว่าน่าจะเล่นเกมไอ้นั่นน่ะงูอะงูกินหางอะ
งูเอ้ยงูกินหาง
โอ้โฮ
น่าซื้อมาเล่นเกมนั้นมากกว่านะอันนี้ยอด subscribe แบบโอ้โหหนึ่ง billion โอ้โหสิบ billion โอ้โหโทรศัพท์โคตรดูดี
แบบรวย
หนึ่ง
ก็มีประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวผมจะมาซื้อของอัปเกรดแล้วกันนะตอนนี้มีเงินหนึ่งหมื่นแล้ว
โอ้โฮ รวยเจ้ากบรวย
จะมาซื้อไมค์แล้วกันนะเพราะไมค์นี่แหละสำคัญที่สุดในการอัดคลิปมา
นายซื้อเผื่อฉันด้วยสิเจ้ากบ ฉันเหลือ สามสิบเอ็ด บาทเองนะเว้ย
เอ้ยไม่ซื้อไม่เอาสามสิบเอ็ดบาทนายไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเถอะไป
เออ
<chuckles>
เดี๋ยวจะซื้อกล้องเว็บแคมด้วยทุกคนครับจะเปิดกล้องนะนี่ซื้อนี่เลยห้าร้อยเอ้ยซื้อสามพันห้าร้อยเลยดีกว่านี่ภาพจะได้คมชัดหน้าจอมีราคาถูกไหมโอ้นี่มีอันนี้สามพันห้าร้อยพอดีเลยเอ้ยซื้อดีไหมว่าจะไม่มีตังค์กินข้าวแล้วเนี่ยเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอัดคลิปแป๊บเดียวก็มีตังค์แล้วโอเค มาอัดคลิปต่อเลย
ยอดวิวฉันเกือบหมื่นแล้วเว้ย โอ้โฮ หนึ่งหมื่น พอดีเลย
โอ้ย
โอ้โฮดีจังวะ
ทำตั้งนานเพิ่งหมื่นเลยไง
<chuckles>
โอ๊ยฉันได้ยอดวิวหมื่นสอง
ทำไมยอดวิวพวกนายมันน้อยจังวะฉันไม่เข้าใจว่ะของฉันนี่สองหมื่นขึ้นเลยนะ
นั่นสิเจ้ากบ นี่นายดังมาจากไหนเนี่ย
เออไม่รู้มาน่าจะเป็นเพราะฉันหน้าตาดีแล้วมั้งเนี่ยฉันว่า
เออ
นี่นายหลอกด่าพวกฉันหน้าตาไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่นะไม่ใช่
นั่นสิ
ตัดคลิปวิดีโอไปโอ้มีสีเหลืองอันหนึ่งทุกคนครับโอ้ไม่ดีเลยอันนี้ อ่ะแล้วก็อัปโหลดคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสักพักนะทุกคนครับแล้วมาดูซิว่าเราจะมียอดติดตามเท่าไหร่นะทุกคนเพราะถ้าให้ทุกคนมาดูแบบนี้ไปเรื่อยๆก็คงจะเบื่อนะครับโอเค ตอนนี้ผมทำยอด subscribe ได้ ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วทุกคนครับแล้วผมก็สามารถทำเกมใหม่ได้แล้วนะคือเกมนี้ House Simulator มียอดวิว หกหมื่นหนึ่งพัน ว่ะเฮ้ยดูดิ
โอ๊ย้
เฮ ย
ทำไมนายเยอะขนาดนั้นน่ะยอดวิวอะ
ไม่รู้อีกนิดเดียวก็จะใกล้หนึ่งแสน sub แล้วนะทุกคนครับมาดูซิว่าโล่เงินนี่จะสวยแค่ไหนนะหนึ่งแสน sub นี่
โอ้โฮ นายได้โล่เงินแล้วเอาไปขายเอาตังค์เพิ่มนะเว้ย
ไม่ฉันจะเก็บไว้เป็นความภูมิใจของฉันฉลามจะไม่ขายแล้วพวกนายตอนนี้พวกนายมี sub เท่าไหร่แล้วหลังจากเล่นมาสักแป๊บหนึ่ง
เออมีแค่สองหมื่นเจ็ด
และฉลามแล
ฉันมี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
โอ้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันโอ้โหโคตรช้าเลยพวกนายทำอะไรกันวะนี่ฮะ ป้ายตรงนี้มีหน้าฉันด้วยมาโอ้โหได้รับความนิยมโอ้ย
เฮ้ย
แล้วฉันก็ได้โทรศัพท์มาด้วยนะอีเล่นดูสินี่
เฮ
สองสามหนึ่งศูนย์
้ย โอ้โฮ
เอามาถ่ายคลิปวิดีโอ
จะถามหน่อยถ่ายยังไงเนี่ย
โอ้โฮ
น่าจะเกือบ
มันสามารถที่จะกดคลิกแล้วก็เอาเงินกับเอายอดผู้ติดตามได้ด้วยนะนี่ถือแบบนี้แล้วกดคลิกไปเรื่อยๆนี่เวลาเดินก็สามารถคลิกถ่ายได้โอ้โหสวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่กับยูทูบเบอร์คนไม่ดังสองคนนะครับผมเอ
เฮ้ยอืม
อย่าลืมติดตามหลาม Channel นะคะ
เอ้
ติดตามเรียน Channel ด้วยนะ
โอ้ดูดิแค่ชื่อก็แบบว่าโอ้ไม่เฟี้ยวเลย
ว่าแต่ช่องนายชื่ออะไรเนี่ยเจ้ากบ
เออ นั่นดิ
กบผจญภัยยังไงทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามให้กับสองช่องนี้ด้วยนะให้เขาดังๆแบบผมนะ นี่พวกนายรู้เปล่าถ้าเกิดว่าเรารวยๆนี่เราสามารถซื้อบ้านใหม่ได้ด้วยนะ
โอ้โฮ
เนี่ยนะ
สามารถซื้อได้ตรงนี้เข้ามาเลยนี่พามาดูพามาดู
ไหน ๆ ๆ
บางทีเราดูเราอาจจะได้แรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้นไงดูได้เลยนะบ้านก็จะมีนี่หลังที่เราอยู่ตอนนี้แล้วก็สามารถเปลี่ยนอัปเกรดได้นะโอ้โหดูดีบ้านนี้ ห้า เอ็ม ทุกคนครับ
โอ้โฮ
นี่
โอ้โฮแค่หลังแรกก็ ห้า เอ็ม แล้วฉันว่าฉันลาก่อนดีกว่า
โอ้ยมีเรือยอชต์ด้วยนะสามารถซื้อเรือยอชต์ได้อยู่เว้ย
เฮ้ย เออเราสามารถอยู่บนเรือยอชต์ได้ด้วยอะนี่
เฮ้ ย
สูงสุดคือเรือยอชต์นะทุกคนครับราคาหนึ่งทีนะโอ้โหบอกเลยว่าเราจะมีตังค์ซื้อหรือเปล่านะไอเรือยอชต์เนี่ย
ต้องเก็บอีกกี่ชาตินี่ฮะ
โอ้โฮดูโมเดลบ้านนี่สิเจ้ากบน่าอยู่จริงๆเลย
ขอซื้อคอมใหม่หน่อยซิรู้สึกว่าคอมเก่านี่เล่นเกมแหลกแล้วโอเคซื้อนี่เลยสองหมื่นอ่าแล้วก็ซื้อหน้าจอใหม่ด้วยได้ไหมเออนี่สองหมื่นซื้อเลย
โอ้โฮ นี่มันมีหัวข้อเพชรด้วยนะเนี่ย
ไหนอ๋อด้านบนอ่ะนะ
ใช่เจ้ากบนายรู้หรือเปล่าเอาไว้ใช้ทำอะไร
รู้สึกว่าเพจเราจะสามารถไปเปิดกล่องได้นะตรงนี้เดี๋ยวพามาดู
เฮ้ยเปิดกล่องกันเหรอ
ไหน
ใช่นี่ตรงนี้จะมีลุงขายกล่องอยู่ตรงนี้สามารถเปิดได้นี่จะเพจเปิดนี่เห็นไหม
โอ้โฮ
เฮ้ย แล้วของข้างในมีอะไรอะ
ไม่รู้ต้องลองดูนะอ๋อนี่ไงก็จะมีของพวกแบบเหมือนของตกแต่งหรือเปล่านี่
อ้อ
เฮ้ยฉันได้เราเตอร์มา
เราเตอร์แบบไหนมันมีหลายเราเตอร์ระดับแรกก็มีระดับที่ดูหายากก็มี
เราเตอร์แบบ common เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวลองสุ่มดูซิทุกคนจะได้อะไรครับ ได้มาเป็นเครื่องทำกาแฟมาโอ้โหระดับ common
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรเอเลี่ยน
ฉันได้ Jukebox
ไอ้ jukebox
โอ้โฮ
jukebox นี่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ หายากกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย
ว้าวโหย
โอ้โฮ Lucky Lucky
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมานี่กันดิฉลามมานี่
อะไรเหรอเจ้ากบ
นี่บ้านเกิดนายหรือเปล่านี่
เออ นี่ถิ่นนายหรือเปล่า?
นี่นี่นี่ว่ายมานี่เฮ้ยตรงนี้มีอะไรวะนี่
นั่นใครมาทิ้งโล่เพชรไว้หรือเปล่านะเจ้ากบ
มันเหมือนเป็นโลโก้ยูสทูบ แล้วก็ไม่มีอะไรนะ
อ้าว
ไปไปทำงานกันต่อดีกว่าไปไปเก็บยอด subscribe วันนี้เราต้องถึงหนึ่งแสนให้ได้นะ
อืม
<laughs>
อะไรนะขำอะไรมันไม่ยากเลยเนี่ยฉันเจ็ดหมื่นแล้วเนี่ยตอนนี้
นายเจ็ดหมื่นแต่ฉันเพิ่งหมื่นเจ็ดเองเจ้ากบ
เอ้ยก็ตั้งใจทำคลิปไปไปตั้งใจทำคลิปกันแต่ก่อนอื่นคือเราจะเอาของมาวางก่อนที่เราได้ก่อนหน้านี้ในกระเป๋าใช่ไหมเฟอร์นิเจอร์อ่ะไม่มีอ่ะฉันได้เครื่องทำกาแฟเมื่อกี้อ๋อนี่ไงเจอแล้วมันไม่สามารถกดอะไรได้เลยนะ
ใช่ เออ
น่าจะเป็นของประดับหรือเปล่าไม่รู้นอนตรงนี้แล้วกันโอเคแล้วเดี๋ยวมาอัดคลิปต่อเลยทุกคนครับเก็บเงินเก็บยอด
อ้าว
sub ไปเรื่อยๆถึงหนึ่งแสนแล้วกันนะแล้วมาเจอกันใหม่ทุกคนโอเคมาอัดเกมนี้เลยเกมใหม่ แล้วก็มาตัดคลิป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอง เก้าสิบแปด โอ้หนึ่งร้อยในยากมากเลยเนี่ยนะ
นั่นสิตั้งแต่ฉันกดมาฉันยังไม่เคยได้
อืม
หนึ่งร้อย เลยเนี่ย
ฉันได้แค่เก้าเก้าจุดเก้าเก้า
โอ้โฮ
ว้าย ก็ถือว่าดีอยู่นะนั่นนะมาดูซิว่าคลิปนี้จะมีคนดูเท่าไหร่ทุกคนครับดูซิหลังจากที่เราอัพคอมอะไรมาแล้วนะคอมน่าจะแรงขึ้นเลื่อนๆขึ้นมีคนดูสามหมื่นมาสี่หมื่นมาห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นถึงแสนไหมนี่
เออ
โอ้ไม่ถึงแสนนะแต่ไม่เป็นไรก็ยังดี
ยอดวิวนี่ก็เยอะจริงๆเลย
ยอดวิวเท่าไหร่ไง
เออสี่หมื่นหนึ่ง
โอ้โหถือว่าดีอยู่นะดีขึ้นดีขึ้นฉลามยอดวิวเท่าไหร่
โอ้โฮ สามหมื่นสาม
เอ อนี่ไงพวกนายเริ่มดังแล้วเพราะฉันนั่นแหละ
เฮ้ย
เออ
อย่ามาโม้เจ้ากบ
เอาก็ก่อนหน้านี้ฉันโปรโมทให้ไงเออ
ฉันไม่เชื่อ มันเป็นเพราะฉันเองต่างหากเว้ย
โอ้ยตอนนี้ผมเริ่มรวยแล้วทุกคนเราจะมาซื้อของกินที่มันดีขึ้นนะเพื่อเป็นรางวัลให้กับร่างกายเราโอเคเอานี่ละกันบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออกินเลยแล้วก็มาคลิปต่อใช้แรงงานต่อนะลบเมนที่ไม่ดีออกไปผู้ติดตามจะถึงหนึ่งแสนแล้วเว้ยรอบนี้ได้ถึงหนึ่งแสนแล้วมั้งนี่ เตรียมตัวได้โล่เงินทุกคนรอบนี้ถึงหนึ่งแสนอย่างแน่นอน โอเคมาจะว่าไปขอลองดูพวกตรงนี้ดูดิร้านค้ามีอะไรเราซื้อบ้างก็จะเป็นของพวกนี้ใช่ไหมของเติม อ๋ออื่นๆคือจะเป็นเหมือนโฆษณาใช่ไหมอ๋อทำให้ยอดวิวเราดีขึ้นนะแล้วนี่ก็เป็น game pass รับเงินคูณสองเอ้ยนี่ไงได้มาแล้วโล่เงิน
เอ้ย
เฮ้ ย
ว้าว
สุดยอดไปเลยเจ้ากบ
มานี่เอาโล่เงินวางไว้ข้างๆเลยนี่ โอเค
เฮ้ย
พวกนายมาดูนี่สิถ้าเจออะไรตรงนี้ไม่รู้ไหม
เฮ้ยอะไรเจ้ากบ
อืมอะไรอ่ะ เออ
มันเขียนว่าสตูดิโอเนี่ยตรงนี้เข้ามาดูซิคืออะไรวะ
เฮ้
เฮ้ย
ย สีม่วงแป๋วแหววเลย อ อ้าว
อ้าว
เข้าไม่ได้ <laughs> ทำไมกัน
<chuckles>
หรือว่ามันต้องเป็น วี ไอ พี ป่ะเอ้ยเดี๋ยวลองคุยดิ
เฮ้ยเราต้องคุยกับผู้คุมก่อนหรือเปล่าเจ้ากบ
อ๋อนี่ไงอ๋อเป็นการ
เออ
rebirth เหรอหรือเปล่าลองกดดูเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มช่องใหม่ต้องมี สิบ บี ผู้ติดตามก่อน
โอ้โห
โอ้โฮ
คืออะไรนี่ กดดูซิข้อมูลเอาเป็นว่าปล่อยไว้ก่อนตรงนี้ทุกคนครับ
เจ้ากบ นายดูตรงนี้สิ มีเวลานับถอยหลังด้วยเว้ย
เฮ้ยเออมันคืออะไรลองดูซิลองรอซิเขาบอกว่าข้ามเวลาบอสอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเป็นการสู้กับบอสเด
เป็นยูทูบเบอร์ยังต้องตีบอสเหรอนี่
<laughs> ไม่รู้ว่าตีเพื่ออะไรนะเวลาจะหมดแล้วอ๋อนี่ไงมีประตูเปิดให้เข้า
เฮ้ย
เข้ามาเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ยังไงเฮ้ย
เจอกับตัวด้านหลังคือตัวอะไรไม่รู้ดูซิทำอะไร อ๋อมีปืน
อะเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อสามารถยิงได้ โอเคยิงแบบนี้
โอ้หลบหลบ
อ่ะ
ว้าวอ้าว
เฮ้ยอ้าว
อ้าวฉัน <laughs> ฉันโดนยิง
อ้าว
<laughs>
อะไรของพวกนายนี่
ฉันโดนยิงตายไปแล้ว
ฉันยืนอยู่บนน้ำจู่ๆฉันก็เด้งออกมาเลย <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอเลี่ยนรอดอยู่แหละ
ฉันยังไม่โดนฉันยังอยู่ฉันยังรอด
ไอ้เป็นหนึ่งนี่ทุกคนครับนี่ก็คือรางวัลนะตอนนี้คือเราได้โล่แสนแล้วใช่ไหมโหลองดูซิว่าโล่ต่อไปเป็นไงบ้างโอ้โหดูดิแต่ละโล่ YouTube จริงตอนนี้ยังไม่มีใครทำได้นะทุกคนครับที่มียอด sub เยอะขนาดนี้นะ
<chuckles>
โอ้นี่มันก็เยอะไปโอ้มี ยู เอฟ โอ ด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยฉันรอด
เฮ้ยเอามาได้อะไรวะ
เฮ้ย
ฉันได้เหมือนรูปโปรไฟล์อะไรสักอย่างหนึ่ง
จะมาซื้อไมค์ใหม่นะหมื่นสามนี่เลยโอเคแล้วก็เดี๋ยวซื้อเมาส์ด้วย เมาส์ใหม่หมื่นสี่จะเล่นเกมได้อย่างคล่องๆคีย์บอร์ดซื้อด้วยเออสามพันห้าพอละกันโอเคมาทำคลิปเลยนี่เกมใหม่ว่ะ Block Heaven เออเอามาอัดเลยเกมใหม่
โอ้โฮ
สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้จะพาทุกคนมาดูเกมใหม่ที่ชื่อว่า Block Heaven นะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้โคตรสนุกสุดๆโอ้โห บอกเลยว่าฉลามกับเอเลี่ยนไม่ดังเท่าผม
ว่าย
เฮ้ย อะไรของนายเนี่ย จู่ๆก็มาหาพวกฉันเฉยเลย <chuckles>
เอ อ
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้คือเขาบอกว่าโบ พี ซี ของคุณโอ้แปลไทยได้แบบงงมากน่าจะประมาณว่าคอมเราพังนั่นแหละต้องต่อสายไฟใช่ไหมโอเค ต่อตามสีเหมือนอมอกุส โอเค ซ่อมแล้วเรียบร้อยคอมเรา คนดูต้องชอบอย่างแน่นอนเกมนี้เพราะเป็นเกมใหม่ของช่องเรา
ฉันมีอยู่ หกหมื่น ซับแล้ว ไปเอาโทรศัพท์ดีกว่า
ว้าว
โอ้ย
สามสามหนึ่งศูนย์ ของหลาม เฮ้
<laughs>
ย
เอ้ยทำไมยอดวิวของฉันมันเยอะขนาดนี้เลยนี่
เท่าไหร่
หกแสนแปดหมื่นห้า
โอ้โฮ
โอ้โหฉันได้โลแล้ว
เอาไงคือในบรรดาเราสามคนนี่ฉลามดังน้อยสุดนะ
ใช่
อืมใช้ไม่ได้
มาดูคลิปนี้ว่ายอดวิวจะเท่าไหร่นะทุกคนครับอ๋อฮอยโอ้เงินหนึ่งหมื่นแล้วเว้ยหนึ่งแสนสามหนึ่งแสนสี่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยลูก
เฮ้ย
หนึ่งแสนแปดเองเหรอโอ้ยหนึ่งแสนแปดเองเอเลี่ยนทำยอดวิวได้หกแสนโอ้โหฉันไม่ยอมจะ
โอ้โฮ
เออ
ต้องสู้นายให้ได้
ทำไมฉันได้เยอะก็ไม่รู้ฉันอาจจะเปิดหน้าก็ได้นะเจ้ากบ
อ๋อคนไม่เคยเห็นเอเลี่ยนใช่ไหมก็เลยเข้ามาดู
เออ
โอ้โฮ เฮ้ย จะได้โล่แล้ว
เอ
เอ้ยเอาว่ะพวกเราดังแล้ว
้ย
โอ้โฮ
เตรียมตัวไปแจกลายเซ็น
<chuckles>
ไปสักสามแสนไปสามแสนก็ยังดีโอ้โหสองแสนสองแสนมาโอ้ไม่ถึง เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวจะมาซื้อของใหม่แล้วกันนะผมสามารถซื้อไมค์ใหม่ได้นะครับผมก็คือไมค์นี้หกหมื่นเก้าซื้อไมค์ที่คุณภาพดีขึ้น โอเคเหลือเงินสองพันไม่ซื้ออะไรแล้วไม่มีตังค์
อ้าว หวัดดี นี่มันยูทูบเบอร์กบผจญภัยนี่นะ อ้าว นายไม่อยู่คุยกับฉันเลย <chuckles>
เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเราเอาแค่นี้พอแล้วกันนะประมาณสองแสนซับพอส่วนพวกนายแค่หนึ่งแสนใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ฉันได้แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น เอง
เออเล่นแค่นี้พอก่อนแล้วกันนะ
อ่ะข้างหลังมาแล้ว
เฮ้ยเราเข้าไปเล่นดูก็ได้ไปปิดคลิปแล้วก็เล่นไปด้วยก็ได้
เอาไหม แง่
มา
เฮ้ยได้เลย นี่ และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
มาเลยเฮ้ยรอบนี้ฉันจะไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ย
เฮ้
เฮ้ย
ยฉันก็ด้วย
ฉันขอให้พวกนายรอดนะ
อย่าอยู่นิ่งนะทุกคน
ต้องเดินหลบ
นี่ไม่อยู่นิ่งแล้วฉันได้รับการเรียนรู้จากรอบที่แล้วอ๋อนี่ไงฉันโดนเลเซอร์แล้วมารอบที่แล้วนี่
นี่ อืม
เหลือสี่สิบเหลือสี่สิบ
เฮ้ยฉันไม่อยาก
ระวังตายระวังตาย
เฮ้ย
ตายตอนเหลือเลือดเท่านี้นะ
เอ้ย ใกล้ตายแล้ว
อยู่ให้รอดนะพวกนาย
ใกล้ตายแล้วโอเคเรียบร้อย
เออเอ ย
error error เลย error เลย
อะฮะ
ได้กล่องมาแล้วก็เอ้ย
ได้อะไรนะ เฮ้ย ฉันได้ gem
ฉันได้เป็นไอ้ที่พูดโทรโข่ง
จะได้เป็นรูปโล่ YouTube น่ะ
อ๋อนี่ไงโทรโข่งคือจะให้ยอดวิวเราคูณ หนึ่งจุดสาม วิว
เฮ้ย
โอ้โห
ตัดคลิปให้ดีที่สุดยอดวิวจะได้ดีๆโอ้โหตัดไม่ดีเลยมาดูซิว่ายอดวิวเท่าไหร่ก็เสร็จแล้วโอ้โหยังเร็ว
โอ้โ
โอ้โฮ
โอ้สี่แสนอ๋อทุกคนในของที่เราสุ่มได้นะครับในกล่องเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นเหมือน
ห
status ส่วนตัวป่ะเนี่ยผู้เล่นสูญเสียพลังงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ช้าเมื่อวางเนี่ยเห็นไหมเมื่อเราวางของพวกนี้ก็จะได้ status ส่วนตัวนะเอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นใหม่นะเออเกมนี้มันก็สนุกดีนะ